People ครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่อำเภอจอมทองทิศทางมุ่งหน้าอำเภอฮอดนะครับ
ครับ
บรรยากาศนะครับ ชื่นมื่น
ครับ
ด้านหลังก็เอ้าเอ้า
ครับ
อยู่กันครบนะครับ กำลังออกตัวเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็คาดเข็มขัดแล้วนะครับ โอเค นะครับ จอมทองนี่ขึ้นชื่อ ถนนลื่นเส้นหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ฝนตกเมื่อไหร่ก็เงาแป๊บๆ จอมทองฮอดก็ห่างกันระยะทาง สามสิบ กิโลนะครับ
ครับ
โดยประมาณนะครับ เออเออ ที่นี่ก็จะมีกรวยมหัศจรรย์อยู่กลางถนนนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะก่อนจะเข้าจอมทอง
ครับ
โซนนี้เป็นสี่เลนตลอดสายพอฮอด ไปแม่เสลียงก็จะเริ่มสวนเลนแล้ว นี่ขึ้นดอย ดอยนี้จะสวยมาแต่ไกล เนี่ยพอขึ้นทางขึ้นอย่างนี้นะมันน่าขึ้นไปเที่ยวไม่รู้ไปไหนเอาไปวัด <laughs> ทางเข้าวัด
เออ
ทางตัดออกมาจากหนึ่งศูนย์หกเถินลี้นะครับ ก็สามารถลัดเลาะโผล่มา ที่จอมทองได้หลายระยะเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะออกเลือกออกช็อตไหนเนาะ
ครับ
มากตัดออกได้หลายทางเลยทีเดียว
ครับ
เออเออ บรรยากาศนะครับ ข้างหน้าก็คือสว่างไปหน้า เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่
โอ้ย
อมก๋อยนะครับ ไม่ตื่น
เราไปทำการบ้านให้เสร็จ
ใช่ เราก็จะออก โคพาโดครับ จริงๆเราค้างไว้หลายเส้น เส้นด้านหน้านี่ก็มีนะครับ ขุนแปะ ออก
นี่ข้างหน้าเนี่ย
อ่า ขุนแปะออก
อินทนนท์
ดอยอินทนนท์นะครับ ผมไปแล้วมัน คลาคาซังใจหนึ่งก็อยากจะออกแต่แจ่มใจก็อยากออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า อินทนนท์โอ้ ไปตามแผนหลักดีกว่า <laughs> วิ่งกลับมาดีกว่า ตอนแรกนึกว่ามันใกล้ๆ วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปคุณพระ
อืม
ไกลไปเรื่อยๆศพแปะละ
อืม
จำได้แค่ว่าถ้าศพแปะมันจะต้องมีตรงเนี้ย ที่หินโดนถล่ม
เหรอ
มันแปะไม่แปะแปะอยู่
ไป
<laughs> มันติดปากนี่ครับเข้าขวา
โอเคโอเครู้เรื่องขวามือเนี่ยนะ
นี่นะครับไปสิบกว่าโล
จัดไป
เข้าฮอดแล้วนะครับ ฮอดนี่มีปตทนะ อ่ามันจะต้องเลี้ยวขวาไปก่อน
เขาก็ย้ำอยู่นะ
วงเวียนวงเวียน วงเวียนฮอดครับ
เดือนหน้าเจอกันครับหอด
เหมาะสุดให้พี่โคแล้วนะรอไปนะ
หอดสองตอ หอดสองตอหอด
เดินทางที่ทางมุ่งหน้า ฮอดนะครับสวนสนบ่อแก้วทางลงไปดินหมายเลขหนึ่งร้อยแปดก็คือเส้นทางหลัก ในการเดินทางไปแม่ฮ่องสอนนะครับ ประมาณนั้นตีเป็นตัวเลขกลมๆถึงแม่เสลียงก็ร้อยโลแหละจากฮอดเอาง่ายๆนะครับหรือถ้า
อืมอืม
จากแยกนะครับที่จะไปอมก๋อยขึ้น แม่เสลียงก็หกสิบกิโลเจ็ดสิบโลได้อยู่ จากแยกนี้ไปสวนสนก็น่าจะรวมๆสามสิบโลกว่าๆนะครับเอลเอลทีนี้ถ้าเลาะริมขวานี่ก็ไม่มีโอกาสเป็นไปได้แล้วว่าจะขยายถนนยังไงนะครับเพราะว่าน้ำแม่แจ่มนี่เชี่ยวกราดทุกปี นะครับแล้วด้าน
เจาะเขา
ด้านซ้ายก็เหลือแค่เจาะเขาภูเขาที่นี่ก็แปลกอีกเป็นภูเขาหินอีกต้องระเบิด ก็ ก็ไปอย่างนี้ฮะ
ไงร้านที่ หมอชอบอ่ะ
อ่ะ มีแต่พวกของกินเล่น
มีแต่ของกินเล่น
ถ้างั้นจำ
กับข้าวเหนียวไง
ถ้างั้นถ้างั้นจำเป็นที่จะต้องสวนสนบ่อแก้ว
แวะตรงร้านนั่นแหละเออแวะ
โอเครู้เรื่อง
จะพึ่งเซเว่นหน่อยก็เอา
ยอดดอย
คนเพียบอีก
โอ้สุดยอด
อชออบหลวงครับ อาจจะผ่านไปได้นะครับช่วงรถเยอะนี่เหนื่อยเหมือนกันออบหลวงอะ
คือประเทศไทยเนี่ยมันเบื่อไอ้อย่างนี้มันหมดได้แล้ว
สวนเลนอ่ะเออ น่าจะหมดได้แล้ว
เออ
ทางมันแคบทางมันแคบนะครับ
ทางมันขาดแล้วมันก็เป็นโครง
โครง
โรงซักโรงซัก
เดี๋ยวไอ้ครูภาษาไทยมาปวดหัวตึบเลยมึง
โครง
ทางเริ่มทางคลาน เออมันต้องมีลูกเอื้อนหน่อยจะได้หายง่วง เขียวดีจริงๆครับ ซิ่งนะเนี่ย
เนี่ยเสียงลมของแท้
เข้าเขตอชออบหลวงแล้วนะครับแล้วก็สวนสนบ่อแก้วแล้วเออครับ The People อชออบหลวง หาจูบกันนะ เป็นตะไปแท้ เออหินถล่มด้วยนะครับระวังด้วยเด้อ ข้างหน้าหนึ่งศูนย์แปดแปด แม่จำนะจ๊ะ เทพพนมน้ำพุร้อนอะไรเงี้ยแม่จำนะ เยลลี่
เฮ้ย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 
<laughs> ดูเพิงๆนะ
ใจเย็นใจเย็นดูหลงหลง
นี่นะครับหนึ่งศูนย์แปดแปด แป๊บหนึ่งก็สวนสนบ่อแก้วแล้วนะครับไม่กิโล จุดนี้ไปแม่เสลียงแปดสิบเอ็ดโลถ้าดูจากป้ายนะ สุดเขตออบหลวงแล้วนะครับ ช่วงนี้ตัดเขาด้วยเนี่ยถ้าทำนี่งบเยอะมากเลย
บานนะเนี่ย
บานเลย อย่างกับทำทางด่วนเนี่ย
อืม
เอาละเข้าเขต สวนสนบ่อแก้วแล้วครับเป็นป่าปลูกแล้วด้านขวาเป็นยางนาด้านซ้ายเป็นสวนสน แอบขึ้นเนินนะเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> นี่ครับสวนสน
ไม่รู้ไม่ชี้อ้าว
นี่จอดถ่ายรูป ทานข้าวที่
โอเค
สวนสนบ่อแก้วนะครับจะขึ้นเนินหน่อยทางต่อเนื่อง เจ๊งมาเยอะกับเกดีเนี่ย
เออ
ไม่ใช่แฟลตท้องด้วย ต้องลากเกียร์นะครับ ก่อน เห็นไหมเขาเกียร์หนึ่งสโลอยู่คันหน้าเนี่ย
ยังไม่สวนสนบ่อแก้วหรอก
ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเร่งมาหรือใจจดใจจ่อนะเมื่อไหร่มันจะถึงแต่ถ้าขับเล่นๆเพลินๆสนุก
เออ เดี๋ยวถึง
โอ้ยเร็วจัง
อืม
คือพูดง่ายๆหมดเนินเมื่อไหร่นั่นแหละ
เออแล้วนี่มันก็เป็นยอดมันเนาะ
ใช่ อากาศเย็นนะให้เด็กๆใส่เสื้อ แขนยาวด้วยนะครับบนนี้เย็นตลอดทั้งปีนะสวนสนเป็นพันเมตรครับ มันจะมีด่านด้วยนะครับสองร้อยเมตรจากจุดจุดนี้ ก็จะเจอป้ายแล้วฮะ ถึงยอดแล้วก็คือถึงแล้วล่ะครับ เห็นต้นสนแล้ว
โคสามร้อยมาแล้ว มันก็เป็นแบบ
คนเยอะเหมือนกันนะ โอ้ the people here นะครับ เดี๋ยวเราจุดพักรถ โอเค นี่พี่โคจอดอยู่ซ้าย
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บาย